นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสัง เทวยสัง พรัมมยสัง มหาพรัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรูหุรู สวาหายะ อินทยสัง เทวยสัง พรัมมยสัง มหาพรัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพะโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรูหุรู สวาหายะ อินทยสัง เทวยสัง พรัมมยสัง มหาพรัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรูหุรู สวาหายะ อินทยสัง เทวยสัง พรัมมยสัง มหาพรัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพะโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรูหุรู สวาหายะ อินทยสัง เทวยสัง พลัมมยสัง มหาพลัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรูหุรู สวาหายะ อินทยสัง เทวยสัง พลัมมยสัง มหาพลัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพะโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หูรูหูรู สวาหายะ อินทยสัง เทวยสัง พลัมมยสัง มหาพลัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หูรูหูรู สวาหายะ อินทยสัง เทวยสัง พลัมมยสัง มหาพลัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพะโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรูหุรู สวาหายะ อินทยสัง เทวยสัง พลัมมยสัง มหาพลัมมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิ วิชาจรณยสัง สัพพโลกา ธิปติญาณยสัง สัพพโลกา จริยญาณยสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจวัจเนนะ มะมะสุวุวัตถิ โหตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรูหุรู สวาหายะ